ถ้าเขายายกินแล้วก็นอนเนาะเอาเขา
กินข้าวแล้วก็
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นอนอยู่เป๋แล้ว
มื้อนี้พาพี่น้องมารอตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ นี่อยู่กับพ่อชาตินะพ่อชาติเนาะ ในห้อยเฒ่าแก่ผู้หนึงครับพ่อพ่อยังกับพ่อละบ่ครับพ่อละพี่น้องมื้อนี้พ่อละได้มาจากตัว
ได้มาหาโตละ
ผู้หาหกตัวเนาะ
ครับ
ตลาดตัวนี้ก็เปิดทุกวันเสาร์ครับ ยามมื้อเสาร์เนาะ
ครับยังไม่เศร้า
อยู่คุ้มดอนแดงพี่น้อง
วันเสาร์
เส้นทางจากจากโซ่เนาะพ่อชาติเนาะจากโซ่มามามาปากขาดเนาะ
มาผักขาด
ถ้าจับลักจากหอจากจากหอนาฬิกามากกับประมาณสองกิโลกิโลเมตรครึ่งสองกิโลนี่แหละเนาะบ่น่าจะเกินนี่เนาะ
นี่ละ
ครับอยู่สายมือเนาะครับเนาะ เอาตัวแรกแข้งมันครับพอลาเราเอามีโค้แม่ลูกอยู่บ่
ครับ
เอาตัวนี้ใกล้เข้ากันเดียว
ไม่ได้แปะอันเท่าไหร่ก็เพิ่นห้องเท่าไหร่เนี่ย เพิ่นเจ็ด
อัน
มันนั่นให้
ตัวนี้อันนี้ลูกเพิ่น
ครับลูกคน
เท่าไหร่ก็
แม่ลูก สิบหกสิบหกห้าร้อย
สิบหก โอ้แม่ลูกนี่สิบหก
ห้าร้อย
ลูกตัวผู้ตัวเมียบุครับนี่เนาะ
ตัวผู้ครับ
คือจ่อยเหรอ
มันอึดหยา
โอ้ยหยาหลายในช่วงนี้ไหม
บ่มันอึดหยาที่เขาผูกนะเขาบ่เอาไปเลี้ยงใส่หยา
เขาบ่เอาไปเลี้ยงใช้หญ้า
โอ้ผูกไว้กินยากินเฟี้ยงไว้
เออผูกไว้กินเฟื่อง
เออกินเฟื่องไว้
อยู่ในคอก
สิบหกสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ครับนี่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ก็เรื่องฟังมัน ลูกตัวผู้ คือจะพอท่านได้ขึ้นดอกเนาะ สูงร้อยร้อยสามสิบได้อยู่มั้งเนี่ยเบิ่งนะครับเนาะ ลูก ลูกสอง ท่านไม่ได้ ลูกสองเนาะ ครับครับครับ
ลูกลูกสองนี่ละ
เออประมาณนี้แหละเนาะอายุก็จะอยู่ว่างสี่ปีห้าปีนี่ท่านใดเนาะบ่เกินห้าปีเนาะ
บ่บ่เกิน
สี่ปีนี่แหละเนาะ
ที่สี่
เอาเอาตัวนี้ละบานี่ ตัวนี้พี่น้องนี่ตัวนี้
นี่ก็
เพิ่นมีลูกมานำบ่
บ่มีตัวนี้ม่านเป็นอยู่ในท้อง
ตัวนี้ โอ้เป็นแม่ม่านเนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่ม่านพี่น้องนี่
เป็นแม่ม่าน
ตัวนี้ก็สิ ตัวนี้ก็สิลูกสอง ลูกกันแม่นได้ก็สองในท้องหรือบ่ก็บ่เกินสามในท้อง
สองในท้อง
สองในท้องเนาะ สูงก็อันนี้สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าพี่น้องเพื่อนแม่ม่านครับ อย่าพูดเด้วันนี้สองตัวพูดเด้
บ่ท้ายตัวนี้
มันเป็นยังไงไฟบ่ไทย
บ่แม่นค่อยเลี้ยง
ฮะ
มันบ่แม่นค่อยเลี้ยงมันเจ็บขาจังหน่อย
โอ้ก็เอามาคือกันเอามาตลาดอยู่ ถามราคาได้บ่
ราคาก็ได้อยู่
เท่าใดล่ะแม่ลูกนะ
ว่า
นี่
มันก็ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด โอ้แม่ลูกสิบเจ็ดตัวนี้ว่ามันสูงร้อยสามห้าได้อยู่พอละ ร้อยสามห้าพี่น้องนี่ สิบเจ็ด ลูกก็จะว่างสามสี่เดือน บักเทิกนี่ก็แม่นบ่ ของไออาจารย์ยังก็ อาจารย์ยังก็ซื้อแล้วนะ อาจารย์สมบูรณ์โอ้เอาเบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์โทร ศูนย์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดสี่เก้า
สามเจ็ดสี่เก้าเนาะ
ครับ
เอามันมาแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับผม
มาต่อพศพี่น้อง โอ้ว่าแม่นผู้ใดเหรอ <laughs> พอลุงเตี้ย เอาเอาตัวใดก่อนพศ
สามตัวนี่เพื่อเนื้อ
เอา สำรวจราคาเนาะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าค่าเพิ่นอยากปล่อยแม่นบ่
เออครับเอา
เออเพิ่นจะได้ฮู้ราคาว่าหน่อยหลายส่ำใดเอาตัวนี้ก่อนเอานี่ตัวนี้เท่าใดนี่ ตัวนี้สิบเอ็ดพี่น้องนี่
สิบเอ็ด
ปีหนึงนี่แหละเนาะขั้นเป็นได้เนาะปีอยู่ดอก
ส้นครับ
ส้นปีนี่พี่น้อง
ส้นปี
เม็ดสิบ เม็ดเม็ดสิบเนาะพศเนาะกล้วยผูเนาะ สิบเอ็ดทองไว้สิบเอ็ดอ่ะถ้าพี่น้องเลี้ยงอยู่บ้านอยากสีปล่อยอันนี้เดี๋ยวพศวันอันนี้
นี่ก็คือกันครับ
ปีเครื่องเกือบสองปีกับสิบเอ็ดคือกัน
ครับ
แล้วตัวนี้ละบ้านนี่
นั่นก็คือกันครับ
อันนี้ก็ว่าตัวนี้ก็สิบสิบเอ็ดเดือนไปหาปีหนึงนี่สิบเอ็ดเดือนอันนี้ก็สิบเอ็ด โอ้แต่ว่าไปรับน้ำพี่น้องมาอาจจะบ่บ่ถึงนี่เนาะ
แม่น
เออพศอาจจะอันนี้
ซื้อบ่ถึงสิบเอ็ดแต่ว่าขายสิขายสิบเอ็ด
เออบ่ฮอดสิ เออแต่ว่าอาจจะขายอีหลีกับต่อรองกันอีกเทื่อนึง
ได้คือเก่า
<laughs> พอมีกำไรข่อยก็สิปล่อยให้เจ้าคือเขาสองร้อยสามร้อย
รถรถบ่ได้หลาย
สำรวจราคาพี่น้องเอ้ย
อันนี้แม่ลูก
อันนี้บ่
ครับ
มันบ้านนี่นี่เนาะ
สี่ตัวครับบ้านบ้าน
เดี๋ยวเอาเอาแต่ละโตกันบ่ไอ้ลูกคน
แม่ลูกครับ
เอาเอาโคมนี่ก่อนเนาะ
ผมนี่ได้
โคมนี่สูงร้อยสิบ ลูก ลูกสาม ตอนนี้ท้องไปพอสอนี่
บ่รู้คือกันครับ
บ่รู้คือกันแต่ว่าลูกโตลูก
แต่ลูกขนาดนี้แล้วมันน่าสิท้องแล้ว
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับลูกตัวผู้
เท่าใดก็ฮึ
เศร้าครับ
เศร้าหนึ่งเนาะนี่เนาะ
ครับ
อ๋อลูกตัวผู้เศร้าหนึ่งพี่น้องเอาไปทั้งนี้เดี๋ยวบัดโคมทั้งนี้เด้
นี่ก็คือกันครับ
ตัวนี้ก็เศร้าหนึ่งคือกัน
ครับ
ตัวนี้อ้างไงแต่มีอายุเนาะพศเนาะ
ครับ
อาจจะสิบกว่าปี
พูดแล้ว
ลูกก็ลูกตัวตัวผู้
ตัวผู้คือกัน
สูงก็จะอยู่ว่างร้อยร้อยเศร้าร้อยสิบร้อยเศร้า
ประมาณนี้
เออห้องไว้ก็ห้องไว้เศร้าหนึ่ง
ร้อยเศร้า ครับเศร้าหนึ่ง
เออเอาตัวต่อมาบัดนี้ ใครอีกบัดนี้ ไอ้ลุงเตี้ยได้หรือยังเจ้าเอา
ยัง
ลุงเตี้ยยังวันไหนอยู่เอาตัวนี้ก่อนบ่เอา เอาโคมนี่ก่อนนะพอซ้อนนี่นี่นี่ทั้งนี้ตัวนี้แม่ม่านบ่
ตัวนี้ ลูกมันอยู่พุ่นครับ
ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
แกออกไปแล้วตัวแม่
โอ้ปล่อยไปแล้ว
ลูกตัวแม่บ่ว่าได้ปล่อยเอาแยกไปหาหมูมันซื้อ
โอ้เพิ่นไปเล่นเรียน
ครับ
ครับโคมนี่ห้อง
ห้อง เศร้าหา
อันนี้ห้องไว้เศร้าหาสูงเมตรเมตรเศร้า
เม็ดสามสิบ
เมตรเศร้าหาเฮ้ยสามสิบอยู่บ่พศ
สามสิบอยู่ดอก
เมตรสามสิบสูงลูกประมาณลูก ลูกสาม ได้บ่พศ
ประมาณนี้แหละครับ
ลูกสามนี่นะครับเนาะ อ่ะตัวต่อมาบัดนี้โคมไหนโคมนี้บ่ โคมนี้
ผมนี่
ได้ลูกกันนี่บ่ตัวนี้นี่บ่ครับ
นี่แหละครับ
โอ้ลูกตัวผู้
ตัวผู้
ลูกตัวผู้แม่เพิ่นมีท้องบ่ครับบัดนี้
มีเขามีอย่างแล้ว
หรือบ่แน่ใจ <coughs> โอ้ขออภัยครับ
เขาก็ว่ามันเซิงมันทับแล้วล่ะครับ
อืม
บ้านบ้านนะ
จักเออบ้านๆเนาะอันนี้ก็เม็ดสิบเม็ดเช้า
ครับ
เท่าใดก็พศคมนี่
เช้าเดียวครับ
เช้าเดียวดิ
ครับ
โอ
ต่อ้รองได้
ค่อยเนาะต่อรองในหมดทุกตัวหมดแล้วแม่นบ่บาทของพศ
เบิดแล้วครับ
เบอร์โทรศัพท์พศเบอร์ไม่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์สี่เก้าแปดสี่ศูนย์แปด
ครับ ครับตอนนี้พศแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนาะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ผู้ใดเพิ่นก็ซื่นแล้วเตะเตะปีบดำแล้วนี่ปึ้งปึ้งเนาะ
เตะ รีบเป่าเตะดังแล้ว
<laughs> เอามันมันพศครับ
ครับ
มาเบิ่งกล้วยมันมันแม่ม่านบ่ไอ้พอพอพอทรงนี่
ครับมานครับ มานครับใครออกแล้วครับ
พอทรง กล้วยแม่ม่านสูงประมาณเม็ดสิบเม็ดเศร้านี่แหละเนาะ
ครับ
ลูกใดลูกสองหรือลูกแรกนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกได้ท้องอยู่เนาะครับ
ครับ
ผู้ใดอยากกินน่องบ่ต้องไปซื้อน่องนักเนาะเอากล้วยพอทรงนี่ไป
ครับ
เลี้ยงบ่โดนก็ออกลูกเนาะ
ครับ
เท่าใดก็ห้องไว้ฮึ
สิบแปดครับ
ห้องไว้สิบแปดพี่น้องนี่เอาเบอร์โทรศัพท์มีตัวเดียวนี่บ่
ครับศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่เก้าสามศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ครับ ครับเอามันมันเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
มัน ด่าสุโคตรด่าเสือกบ่เคยด่าใครเลย
เอออยู่น้ำกัน
ถ้าเราไปด่ามันแปลงทางให้เขาด่าคืนเนี่ยน่ะ
เออ
แม่นบ่ซั่นโคตรแม่งเอ้ยเพราะว่าติ
เออ เอามา
บ่เคยด่าจักเทื่อ
มางัวพอเบาพี่น้องเราได้งัว
บักลายพาดก่อน
งัว ไล่พาดก่อนเนาะ อุ้ยบ่เคยเห็นใหญ่แบบนี้เนาะบ้านเฮาเนาะ มันเป็นบามันอยู่บ่ฮึพอสอนนี่
ออกข้างนอกอ๋อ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 
อ้า
งัวพยานคุยคุยบุยทางไปมันพันเสือกมันเนาะ
ว ตัวนี้ขั้นเอาไปคุ้มฝูงมันเดี๋ยวนั่นดิ
มันงัวคุมฝูงกันล่ะนี่
มันเลยมัน
มันเลยจ่อย
มันเลยจอย
เออมันบ่ได้กินหญ้า
มันมีตัวแม่หลายโพดเนาะ
เออตัวแม่หลาย
ว่าตัวแม่หลายก็บ่ดีเด้เนาะ
บ่แล้วต้องได้แยกเพราะเท่ามันบอกแยกตัวนี้ก่อนมันสิ
โอ้
ตึงๆ
โอ
ถ้ามึง้บ่แยกมันสินั่นกว่านี้
จอยก็นี่
เราอะจ่อยกว่านี้
งัว
พอเท่ามันบอก
งัวยักษ์คันบ้านเฮาเนาะแถวนี้ อันนั้นก็เล่เนาะห้องดีเนาะเล่เนาะ
อืม
ห้องไว้เท่าไหร่พอสอนี่
ห้องไว้สามสิบแปด
สามห้อง
ก็จะ
มีตัวเดียวบ่งัวพอสอไอ้พอพอเบาหรือมีอีกตัวอื่นอยู่
ฮะ มีตัวเดียวนี่เนี่ยตอนนั้นขายแล้วบักดับน้อยหัน
มีตัวเดียว เอาห้องไว้เท่าไหร่เอา
ห้องสามสิบแปด
อันเบอร์โทรศัพท์บัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
หนึ่งเก้าสอง
ครับ
สองศูนย์หกห้า
<laughs> เอามันมาเด้อพอเบาเด้อ
ครับผม
อ่าเจ้าของสนามพี่น้องบัดนี้พ่อเลยครับปิดคลิปมีสามตัวว่าทีไปพาไปใกล้ๆนะ
นี่ตัวนี้เนี่ยสามสิบกว่านี่สามสิบเจ็ด
เนี่ยเห็นเห็นอยู่เนี่ยบักเทิกนี่บ่เอาตัวเมีย
อืม อ่า สแม่สองคู่นี่นะ
อ๋อคู่นี่สามเจ็ด
อ่า
บ่ฮอดตัวละเศร้าซ้ำ
บ่ ลดได้อีกต่างหากคุยกันได้
โอ้ เออแล้วแล้วตัวที่สามตัวใดบัดนี้
นอนดีๆครับผม
โอ้
ตัวนี้แค่หมื่น สองนึงเนี่ย
โอ้ตัวนี้สิบสอง
แม่ใหญ่สิบสองนี่
ตัวนี้สิบสอง โอ้บักเจเลยแต่มันจะมีอายุแน่หน่อยนึง โอ้เนี่ยตัวนี้สิบสองพี่น้องเลยนี่
อืมสิบสองต่อคุยกันได้ราคา
แสดงว่าทั้งวัวทั้งควายนี่ตัวละสิบกว่านี่ตัวนี้ส่วนใหญ่เนาะส่วนหลายเนาะ
ครับผม อืม
เอา
ได้เลย
เบอร์โทรศัพท์บัดนี้
แกส่งพร้อมศูนย์หกสี่
โอ้ ครับ
หกหก หกหกสาม
ครับ
เก้าแปดสามแปด
ครับ เอามันมาเด้อพ่อแหล่เด้อ
อ่า
เอาคลิปนี้ผมกับพ่อแหล่กับอำลาวาจาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ครับผม
สวัสดีครับ